วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาทำความรู้จักกับ Toyota Majesty นะครับผม ใครกำลังตามหานะครับรถสำหรับครอบครัวนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าเลิกผลิตแล้วนะครับ ใครกำลังตามหารุ่นตัวท็อปคันนี้อยู่นะครับ ต้องไม่พลาดนะครับผม สำหรับคันที่ผมจะมานำเสนอคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Majesty นะครับ เป็นเครื่องยนต์ เดียวกับ Fortuner พวก Revo นะครับ เป็นตัว สองจุดแปด นะครับผม เครื่องยนต์ Toyota นะครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ กับไมล์วิ่งน้อยนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลนะครับ คันนี้ เก้าพัน กว่าโลนะครับ ไมล์วิ่งน้อยนะครับ ได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผม หลายๆท่านนะครับ อาจจะยังเห็นว่า โครงสร้างภายนอกนะ รุ่นตัว standard เริ่มต้นเนี่ย แล้วก็รุ่นตัวแพลตินัมรุ่นตัว Grand ต่างกันยังไงนะครับ คันพวกนี้เนี่ย รถคันนี้นะครับ ต่างกันตรงที่ออปชันนะครับผม โครงสร้างจุดต่างๆยังเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับผม นะครับ เหมือนกันทุกอย่างครับ โครงสร้างภายนอกนะครับ ต่างที่ว่าออปชันภายในระบบ safety กันเท่านั้นครับผมนะครับ ภายนอกเป็นประมาณนี้นะครับ ประตูนะครับ ด้านหลังนะครับ เปิดทั้งสองฝั่งเป็นแบบไฟฟ้า นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้อ้อมคันเลยนะครับผม มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไฟ แอล อี ดี นะครับผม อันนี้ยังไม่เต็มระบบนะครับ ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ยังไม่เต็มระบบนี่ครับผม นี่ครับ นี่มีไฟหลอดอยู่นะครับผม daytime มีมาให้นะครับผม นี่ครับ รถคันนี้นะครับ สภาพเดิมจากโรงงานทุกชิ้น ลูกค้ามือเดียวป้ายแดงคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวฝั่งคนขับกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เนี่ยไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีเป็นแบบโครเมียม ยังไม่ใหม่นะครับ มี keyless นะครับผม นี่ครับ แผงประตูตรงนี้จะมี keyless ให้นะครับผม รถอยู่กาฬสินธุ์นะครับผม ไปเอามาจากกาฬสินธุ์ตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ รถบอดี้ต่างๆ โครงสร้างเดิมนะครับ ดูรอยกันนะครับผม จากโรงงานยังอยู่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผม ออโต้ ทั้งสี่บานนะครับ เอ้ย ทั้งคู่หน้านะครับ เซ็นทรัลล็อกมีมานะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้านะครับผม ปรับก็ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับผม เดี๋ยวจะมาดูเบาะกันดีกว่าคุณผู้ชม เบาะปรับไฟฟ้านะครับผม เบาะตรงนี้ปรับไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม นี่ครับ เบาะสวยคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ทั้งคันเลยนะครับผม นี่ครับ เบาะหนังทั้งคัน สภาพสวยๆ ฝั่งนี้จะเป็นการเปิดปิดประตูนะครับผม ถ้ากดแล้วนะครับ ประตูฝั่งนี้ก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ ดันลงมาคุณผู้ชม ประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม เดี๋ยวมาดูพวงมาลัยกันคุณผู้ชม นะครับ นะครับเดี๋ยวถัดมาตรงนี้จะเป็นการปรับระดับไฟสูงนะครับผมไฟสูงเนี่ยปรับอัตโนมัตินะครับอันนี้จะเป็นการเปิดนะครับผมนี่ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นเปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถนะครับเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผมเป็นประมาณนี้ตัวนี้ก็ยังไม่มี option ใดๆแอร์นะครับตามมาตรฐานเลยตามคอนโซลสวยตรงนี้จะเป็นหนังนะครับเป็นหนังนะครับผมหนังหมดเกือบหมดเลยคุณผู้ชมนะครับนี่ครับหน้าจอ touch screen มีระบบ navi ให้นำทางนะครับระบบ cruise control นะครับจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับผมออกตัวให้เองด้วยนะครับนี่ครับมีระบบ safety นะครับผมนี่ครับเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมนี่นี่ครับผมเอออันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าถึงจุดหยุดนิ่งหรือเปล่านะครับแต่มันมีตรงนี้มาให้นะครับเอาเป็นว่าถึงจุดหยุดนิ่งแล้วกันคุณผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวจะคอมเมนต์บอกทีหลังว่าถึงจุดหยุดนิ่งไหมระบบพูดคุย Siri นะครับผม multifunction เรือนไมล์นะครับมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลยครับปุ่ม push start นะครับนี่ครับมีระบบการออกนอกเลนให้ด้วยนะครับผม cruise control นะครับแปรผันความเร็วอัตโนมัติตามคันด้านหน้าตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย โลนะครับไมล์แท้นะครับไม่มีการกรอไมล์เวลาเราเปิดประตูลูกศรต่างๆเตือนให้ครบหมดเลยนะครับหน้าจอเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมนี่มี navi ให้เรดิโอมี map เดี๋ยวผมเข้า map นี่เนี่ยมันมีบอกเลยว่าเราอยู่ไหนมารีวันซอยหนึ่งนะครับบอกทุกอันเลยคุณผู้ชมแอร์เดี๋ยวผมดูก่อนแอร์แอร์แอร์อันนี้ไม่แยกอิสระนะคุณไม่แยกหรือเปล่าวะทำไมมีปรับตรงนี้ด้วยมีน่าจะแยกอิสระไปทางด้านหลังด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลเหมือนกันนะครับมีระบบ วี เอส ซี Traction Control มีมาให้เกียร์สามารถเล่นโหมดสปอร์ตได้เป็นแบบออโต้เลยนะครับผมใช้งานง่ายนะครับตรงนี้มีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับในส่วนนี้มีที่เสียบสายชาร์จนะครับเต้าเสียบให้มีที่ชั้นวางของตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไม่ได้มารีวิวนานนะครับนานๆทีเข้ามาคุณผู้ชมนี่ครับนี่ครับเบรกมือเป็นแบบธรรมดาเลยนะครับผมยังนิ่มๆนะคุณผู้ชมเสียงใหม่เลยเบาะเนี่ยสภาพสวยคุณผู้ชมนะครับเบาะสวยนะครับนะครับแทบไม่มีการใช้งานตัวนี้เนี่ยเช็คก็ออกนะครับมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนติดสติ๊กเกอร์เหมือนกาวอะไรสักอย่างคุณผู้ชมนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเนี่ยคุณผู้ชมตรงนี้เขาติดหิ้งพระนะครับผมตรงนี้ติดหิ้งพระนี่ครับผมเอกสารต่างๆนะครับผม book service อะไรมีครบนะครับเล่มพร้อมโอนเลยลูกค้าซื้อเงินสดคันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดครับโอเคด้านหน้าออปชันมีประมาณนี้คุณผู้ชมระบบ safety มีมาให้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของคันด้านหลังกันนะครับผมติดกันนี่ครับตรงนี้ตามคานเดิมเลยนะครับ ตามคานเดิมนะครับ ซุ้มซอกเดิมน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูจุดตรงนี้กัน ตัวนี้จะเป็นการปรับนะครับผม ปรับตรงนี้สามารถดันไปด้านหน้าได้นะครับผม ด้านล่างเนี่ยจะเป็นการดันไปด้านล่าง อันนี้ดึงขึ้นคือการพับองศาเบาะนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นการปรับนะครับคุณผู้ชม นี่มันจะมีตรงนี้เนี่ยที่วางเขาเรียกว่าน่องขาเหรอ ไม่ไม่ทราบคุณผู้ชมขออภัยด้วย นี่ครับ จะเป็นการปรับขึ้นปรับลงตรงนี้ครับ ดันออกมาก็จะเป็นการดันขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการนี่ครับ ปรับลงนะครับผม นี่ครับ ปรับขึ้นปรับลง แต่ว่าถ้าเกิดให้เขานั่งจริงๆเนี่ย ตรงนี้มันจะสามารถเลื่อนได้เลยนะครับผมง่ายคุณผู้ชม เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวกล้องอาจจะอันนี้ไม่นะคุณผู้ชมนะครับนี่คุณผู้ชม กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้มันจะพับพิมพ์มาให้เลยนะครับผมนะครับ เป็นประมาณนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวผมทำทำให้นะครับ ตรงไหนเราคุณผู้ชมทำไม่เป็นแล้วนะครับ มันต้องใช้แรงหรอกคุณผู้ชมนะครับ นี่คุณผู้ชมอ่ะได้แล้ว มันต้องดึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ผมถือมือเดียวคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะครับ ภายในเบาะนี่ครับผมเบาะสวยงามคุณผู้ชม เบาะสวยเลย เดี๋ยวมาดูภายในกัน โอ้โห นั่งได้เยอะนะครับ ตรงนี้ออปชั่นอะไรก็เหมือนกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมนี่ครับ มีให้นวดด้วยนะ เบาะมีนวดให้ด้วย ตรงนี้เราก็สามารถปรับเองได้เลยนะนี่ครับ ปรับให้มันมาหาเราดึงขึ้นแล้วมันก็จะดันมาหาเราเลยครับนี่ครับนะครับ แต่ให้ดีๆก็ช่วยประคองมันหน่อยนะครับผมแอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้านี่ครับแอร์ปรับไฟฟ้านะครับผมมีปรับแสงสว่างนะครับแอร์มาทั่วเลยนะ มีทั่วไฟส่องสว่างหนังสือนะครับ ตรงนี้เบาะมีด้านหลังมาอีกนะ เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงคุณผู้ชมนะครับ เบาะโอเคนะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ มีที่ชาร์จมาให้นะครับผมเนี่ยสองจุดเลยนะครับ มีชั้นวางแก้วน้ำทั้งคู่ เบาะสามารถพับเก็บได้ กระจกกระจกไม่สามารถปรับอะไรได้ แต่ว่าจะมีม่านในส่วนของตัวม่านกันแดดนะคุณผู้ชมนี่ครับ มีม่านกันแดดมานะนี่ครับ เวลาเก็บแล้วเวลาเราจะออกเราก็ดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ดันได้เลยนะครับผม อย่าแกล้งกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดึงขึ้นแล้วเขาจะขยับเลยนะ ระวังนะครับผมนี่ครับ ดันปุ๊บมันก็จะตรงล็อก แล้วเราก็ผลักที่เดิมเลย เข็มขัดมีแบบส่วนตัวเลยนะ เข็มขัดมีแบบส่วนตัวนะครับผม ลืมพูดถึงแอร์แบ็กเลย ด้านหน้ามีแอร์แบ็กเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะครับ มีประมาณผมไม่ทราบว่ากี่จุดนะ ตัวนี้คืออะไร ผมไม่ทราบ น่าจะเป็นพวกอะไรคุณผู้ชม ใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูทางถัดไปกันเลยคุณผู้ชม แบบไฟฟ้านะ ปรับไฟฟ้า เนี่ย ถ้ารุ่นแกนมันจะมีบอกเลยว่า มันจะมีโลโก้ติดตรงนี้ เป็นเฉพาะตัวแกนนะ มันจะมีโลโก้ติดที่เหลือมันจะไม่มีให้นะครับผม เนี่ยผมเคยเข้ามาอีกคันหนึ่งแล้วนะนะครับ คุณผู้ชม มันมันมันแรงหน่อยนะเวลาขึ้นมันแรงหน่อยนะนะครับผมเวลาปิด มันไม่มีปุ่มปิดให้ผมไม่ทราบว่าปิดไฟฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวลองกลับรีโมทกันคุณผู้ชม โอ้โหครั้งนี้มันลองไปพร้อมกันเลย ไม่มีนะครับอันนี้ปรับ ปิดเป็นแบบ manual นะครับผมโช้คไฟฟ้าแหละแต่ว่าปิดเป็นแบบ manual ตามคานเดิมน็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ R ฝั่งขวานะครับผม L ฝั่งซ้ายรอยเส้นสายนะครับเดิมๆเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับผมนี่ครับดูตามขอบนี้นะครับผมภายในเบาะรองอะไรทุกอย่างเรียบร้อย นะครับเนี่ยตรงนี้สามารถพับได้ผมไม่รู้ว่าพับยังไงคุณผู้ชม น่าจะดึงอันนี้ออกก่อนนะครับผมแต่ก็ไว้อย่างนี้แหละคุณผู้ชมเบาะไม่มีอะไรเสียหายรถใหม่นะครับผม นะครับไม่มีขาดแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็สามารถจะเป็นเหมือนได้เหยียบเหยียบปุ๊บแล้วก็เป็นการดันไปนะครับผม ด้านท้ายเป็นประมาณนี้เวลาเก็บ <laughs> ต้องเก็บอย่างนี้คุณผู้ชมอันนี้อะไรเนี่ยนะครับผมไม่ทราบ อ๋อจะเป็นการเปิดด้านหลังนะเปิดจากด้านในนะครับผมออกด้านนอก เนี่ยคุณผู้ชมเวลาเก็บ <laughs> หนักเหมือนกันนะทำมือเดียวเนี่ยมันจะมีกล้องให้ตรงนี้เนี่ยมีกล้องให้นะครับ โอ้โห นะครับ ลำบากจริงคุณผู้ชมหนักนิดนึงเซ็นเซอร์มีทั้งหมดสี่จุดนะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมีสี่จุดนะครับผมเวลาถอยมันจะมีดังติดติดติดอันนี้ได้แม็กนะครับแม็กเดิมเลยนะครับสวยๆยางน่าจะปีสิบเก้าไหมเอ่ย เพราะเพราะว่ารถมันรถปีสิบเก้าด้วยเนี่ยยางปีสิบเก้าครับผม ยางปีสิบเก้านะครับแถบนี้ก็เดิมๆเลยดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับแถบนี้นะครับสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมรถไม่เคยเคลียร์สีเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันมี keyless คู่ด้านหน้าเลยนะครับผมจะเป็นขีดตรงนี้เนี่ย keyless นะครับ แผงประตูสวยคุณผู้ชม นะครับแผงประตูสวยเดิมๆเลยกระจกไฟฟ้านะครับ ตามหน้าจอนะครับ อ่าแผงกันความร้อน นะครับผมมันจะมีแผงกันความร้อนระหว่างด้านหน้าเนี่ยมันจะมีระบบเซ็นเซอร์ด้วยนะคุณผู้ชม นะครับ นะครับ เนี่ยคุณผู้ชม ตามคอนโซลนะครับผม นะครับสวยงามเลยคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนนะคุณผู้ชมโอ้โหลืมพูดตรงนี้ถ้าไม่มาถ่ายตรงนี้ผมลืมพูดเลยนะ อันนี้จะเป็นการปรับของมุมกล้องนะเดี๋ยวผมปิดประตูก่อนคุณผู้ชม นะครับ โอ้โหนี่สามร้อยหกสิบองศาอันนี้กล้องก็ถือว่ายังไม่ค่อยชัดนะสำหรับผม นะครับผมไม่ค่อยต่างอะไรกับ Revo จี อาร์ เลยนะครับ ปรับเป็นแบบไฟฟ้าได้เซ็นเซอร์ parking นะครับผมมีบอกให้ระบบการชนนะครับมีบอกหมดเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้คืออะไรอ๋อตอนกลางคืนมันจะเปิดไฟด้านหลังทั้งหมดเลยนะนะครับระบบตอนกลางคืนนะครับผมระบบปุ่ม push start นะครับมีมาให้นะครับผมนี่ครับออปชั่นเป็นประมาณนี้กล้องสามร้อยสิบองศานะครับผม อันนี้ก็ใส่พวก book service เล่มเนี่ยผมพร้อมนะแต่ว่าอยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมอยู่รถ Fortuner อยู่ทางนั้นนะครับผมเดี๋ยวขอดูรูปได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมที่ใส่ของตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วในส่วนของตัว Airbag นี่ตรงนี้หนึ่งจุด สองจุดตรงนี้สามบนเสาเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม เป็นสามจุดแล้ว อีกตรงนึงตรงข้ามเป็นสี่จุด สี่ไม่พอ หัวเข่า หัวเข่าตรงนี้มีให้ นี่ ตรงนี้จะมีเขียน แอร์แบ็ก คุณผู้ชม ห้าจุดนะครับผม นะครับ มีมาให้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว อะไรเอ่ย ไม่มีแล้ว โอเคครับผม